ธรรมะที่ลึกซึ้งที่สูง เป็นเรื่องที่ว่ารู้ได้ยาก ที่เรารู้ได้ยากก็ มันตรงที่ว่า ถ้าเวลาที่ทำมันขึ้นมาแล้ว เกี่ยวกับความทุกข์อย่างหนักๆ ตอนนี้แหละเราลืมถึงธรรม เรานึกว่าไม่ใช่ธรรม แต่มันเกิดขึ้นมา เช่นอยู่ดีๆมันเจ็บ ตรงนั้นตรงนี้หรือมันเป็นไข้ขึ้นมา โดยไม่มี เกี่ยวไม่ทันรู้ตัว ขึ้นมาปุ๊บปั๊บ ด้วยความเร็วของมันของธรรม ที่เราต้องรู้ ว่า นั่นมาแล้วมาเรารู้แล้ว เราลืมวิปัสสนาหมด แต่ <coughs> ไปนึกถึงแต่ความกลัวกลัวเจ็บ ไปนึกถึง ถ้ามันเจ็บลงไปแล้วก็ไปนึกถึงแต่กลัวตาย ผิดธรรมะทั้งนั้นนะ กลัวเจ็บกลัวตาย เราลืมถึงความไม่เที่ยงของสังขาร สังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยง ถ้าเรายืนหยัดอยู่ที่ส่วนนี้แล้ว เราก็ดูทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรก็ตามใจ เราก็วิปัสสนาเรื่อยไป ละเรื่อยไป แล้วก็ รักษาจิตให้ดี ตอนนี้ มันมีแต่วิภวตัณหาตลอด แล้วเราจับวิภวตัณหานั้นไม่เป็น ไม่รู้ว่าเป็นวิภวตัณหา แต่ว่า มันอยากจะให้หายอยากจะให้หาย จนบางคนเขาต้องไปหาหมอ ไปหาหมอดีหมอตรวจไม่มีอะไรไม่เป็นอะไร วัดไข้ไข้ก็ไม่มี นั่น นั่นแหละ เป็น เรื่องที่กิเลสมันแต่งกันได้ แต่งให้ทุกข์ได้ แม้แต่ หมดอาสวะแล้ว มันยังมา ลองเลย แต่ว่าเรารู้ทันมัน รู้ทันมันก็ดับ พาไปมันก็ดับต้องใช้เวลาหน่อย แต่ตอนแรกก็ เผลอๆไปเหมือนกันว่า มันไปเอาสัญญาเก่า แต่ว่าเราเคยเจ็บเป็นไข้มาลาเรียขึ้นสมอง แล้วมันมีอาการอย่างนั้นขึ้นมา เสียวหน้าแข้งเสียวสันหลัง แล้วก็ขนลุกขนพองแล้วก็มันหนาวแล้วมันก็สั่น แต่เราก็ไปนึกถึงจุดที่ สัญญาเก่าที่เราเคยเป็นมา มาเลเรียยังมีอีก มันหายไปนานนะ มาเลเรียนั่น ถ้ามันหายขาดมันไม่คายแล้วไม่จับอีก ถ้าเดือนนี้ยังจับครั้งครึ่งเดือนยังจับครั้งอะไรเหล่านี้หายไม่ขาด ถ้าเป็นปีๆไม่เป็นแล้ว สี่เดือนห้าเดือนก็ไม่จับแล้วไม่ใจแล้ว หายขาดแล้วแต่ที่มันแต่งขึ้นมาได้เหมือนเขาเพราะสัญญาเพราะจิตเราไปร่วมกับมัน จิตไปมันเกิดขึ้นมานั้นเพื่อทดลองภูมิเรา เราก็นึกว่าเป็นจริง อ่าโมหะอย่าง เจอสองครั้ง ก็คิดดูด้วยว่า อ่ามันเรื่องให้เราเห็นทุกข์นั่นแหละ เราเรากลัวทุกข์ไหมล่ะ ถ้ายินดีรับทุกข์ก็ทุกข์ไปใจไม่ให้เศร้าหมอง ดูมันอยู่ตลอดเวลา วิปัสสนาตลอดเวลา นั่งไม่ได้ก็นอน นอนดูนอนทำ ไม่ใช่นอนคิดแต่ว่าจะไปหาหมอไปหายาไม่ใช่ แต่นั้นก็หลงแหละ นั่นตัวอริยสัจไงล่ะ ตัวทุกข์ ตัวตรัสรู้มันขึ้นมาให้แล้ว ถ้าเราละมันดับได้มันก็ทำรวมได้การที่ปฏิบัติจนไม่มีอะไร ถึงโคตรภูก็ไม่มี ทุกข์ก็ไม่มีสุขก็ไม่มี จำไว้ว่าถ้านั่งนั่งไปแล้วทุกข์ไม่มี แล้วก็จิตมันไปตั้งที่สมาธิมั่น กลายเป็นสุขไป ถ้าจิตรู้สึกว่ามีสุขแล้วรู้สึกว่าชอบสุข ก็ต้องละ หรือออกเสีย เข้าไปใหม่ อย่าไปจิตเป็นนั้นขาดที่สุข ถ้าติดเข้าไปไม่ได้พระนิพพาน เพราะติดสุขเวทนา มันจิตของเราทำจนไม่มีอะไร ที่ หลวงพ่อผ่านมานั่น ปีหนึ่ง คือเจ็ดเดือนแรกจะเอาให้ได้ให้ถึงนิพพาน มันก็จวนจวนจะได้ แต่ว่าจิตมันมีภวตัณหา จิตมีวิภวตัณหา จนปีหนึ่ง เมื่อจะเดือนไม่ได้แล้วก็ ปฏิบัติลดลงมาหน่อยเสียวันหนึ่ง หกเจ็ดครั้งลดเหลือสี่ครั้งห้าครั้ง แต่ว่า ปฏิบัติอยู่สม่ำเสมอ ไม่ลด ไม่มีก็ไม่มี ข้าไปชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมง ไม่มีอะไรไม่มีอะไรละ เจ็บก็ไม่เจ็บนึกคิดก็ไม่มี มีนิดหน่อย อันนี้ ท่านเรียกว่า เป็นสันติ จิตต้องอยู่อย่างนี้ได้ ใช้เวลานั่นนะปีหนึ่ง และในการที่จะ ผ่าน พ้นอา รู้ล่วงธรรม มันต้องมีประสบการณ์มีมัน ที่พบมานะ มีมัน มาให้โทษให้ร้ายเรา เราต้องไม่เกิด เป็นเด็ดขาด เมื่อเขากล่าวโทษเราอันใด เราก็รู้นี่ว่าเรารักษาศีลเป็นหรือเปล่าล่ะ รักษาศีลเป็นรู้วินัยดี แต่เหตุไฉนจะไม่รู้ว่าผิดหรือถูก แต่เขากล่าวโทษเราว่าเราผิดศีลผิดวินัย เรารู้ว่าเราผิดหรือเปล่า ไม่ใช่ต้องไปถามผู้อื่นว่าทำอย่างนั้นผิดไหม ถ้ายังไปถามผู้อื่นเขาไม่เรียกว่ามีปัญญา ปัญญาไม่มี พอมีปัญญารู้ว่าไม่ผิด ที่ไม่ผิดเพราะอะไรก็ต้องรู้ด้วย มีเหตุมีผล นะเหมือนที่ หลวงพ่อได้พบมาน่ะ แต่ไปบิณฑบาต ถ้าเขาใส่น้ำตาลทรายมา ถุงละครึ่งกิโล ไปกันสององค์พระเถระ แก่พรรษากว่าพรรษาองค์หนึ่ง เขาก็ใส่สองถุง แล้วก็พอรับ พอระบาดครับแล้วก็ใจก็นึกว่า เอาไว้ฉันตอนเย็น ไม่มีอะไรก็ รากยาคาย ยาไม่รากก็ได้ ต้มก็แล้วก็น้ำตาลทรายใส่ มันก็ฉันได้ ทีนี้ไอ้มันใส่มาในบาตร พอมาไกลวัดก็ อย่า เอาออกจากบาตร ส่งให้เณรพอถึงวัด บอกว่าเอาไว้เย็น ให้พระเอกรูปหนึ่ง สพรรษาเท่ากัน เขาปรับโทษว่าเอาไว้ไม่ได้ เป็นโทษเป็นอาบัติ ปาจิตตี วิสกีปาจิตตีพวกเราด้วยอาหาร เขาโจทย์อย่างนี้ แล้วเรารู้ไหมว่าเราวินิจฉัยอย่างไร เราวินิจฉัยตรงเจตนาก่อน ว่าที่เรารับของสิ่งนี้ที่เขาใส่บาตรเรามีเจตนาอะไร เราเจตนาว่าไม่ใช่เอาฉันกับข้าวน้ำตาลทราย เอาไว้ฉันเป็น กีฬาเป็นพวกกีฬาเภสัชของแค่ของฉัน ปัจจัยที่สี่ เราตั้งจิตไว้อย่างนั้น นี่เขา หาบอกว่าถึงเจตนาก็ผิดเพราะว่าคลุก ข้าวกับอามิตรนะ เราก็ไม่ได้ใช้ได้อีกอะ คลุกเคล้าอย่างไร น้ำตาลทรายมันอยู่ในถุงพลาสติกกระดาษพลาสติกถุงหนา ไม่มีรอยไม่มีทะลุ แล้วมันไปคลุกอย่างไรกับข้าว เขา เขาว่า ทุกข์แล้วเขายังเถียงกันนั้นดันอยู่นั้น เขาบอกว่า อย่าว่าแต่ น้ำตาลทรายไปคลุกกับ เม็ดข้าว แม้แต่กลิ่นของข้าวก็ยังเข้าไปในน้ำตาลทรายไม่ได้ ถุงพลาสติก แล้วคลุกเคล้าอย่างไร มันก็ดันว่าผิด บอกคนว่าผิดก็ผิดแต่ผมไม่รับหรอก ผมถือเจตนาศีลนั้นมีเจตนาเป็นใหญ่ด้วย พระเถระพูดพระเถระฟัง พระเถระผู้ใหญ่ ก็ หลวงพ่อก็บอกกับท่านว่า เจตนาผมถือเจตนาเป็นศีล และประกอบด้วยของสิ่งนี้ มันคลุกเคล้ากันไม่ได้ถึงจะใส่ไว้ในบาตรก็ตาม เจตนานั้นว่าว่าอย่างหนึ่งแล้ว แล้วไอ้นี่กลิ่นยังเข้าไม่ได้ ถ้าว่าถุงมันทะลุเออ เอาละยังเรียกว่าอนุโลมว่ามันคลุกเคล้าได้ กลิ่นมันเข้าไปได้ เม็ดข้าวเข้าไปไม่ได้ก็ตาม อันนี้พระเถระอืมเหตุผลของครูก็ มีเหตุผลเหมือนกันว่า เราก็ว่าอย่างนั้น ทีนี้เมื่อเรา เขาโง่มาก สาม อ่าเขามีอยู่สอง เอก องค์หนึ่งสามเณรหนึ่งเอ็นเดียน ยังไม่แน่ เชื่อเชื่อทางไหนยังไม่แน่ แต่สองนั้นเขาปักลงไปเลย สามพรรษาองค์สองพรรษาองค์ อาจารย์ก็รู้สึกว่าเออพวกนี้มันเอามันจะเอาเราจริง แต่ตอนเย็นก็สั่งให้เณร อ่าพอดีว่า จะต้องต้มกับ รากยาคาหรือจากไม่รับ พอเที่ยงหน่อยเขามีคนเอากาแฟผงมาถวายผงนึงอีก ก็เลยสั่งให้เณรชงกาแฟทั้งหมดทั้งน้ำตาล น้ำตาลที่มีนั่นชงไว้ทั้งหมด ครึ่งกิโล ชงแล้วก็ เณรที่ผู้ชงก็ไม่ฉัน เขาสององค์ไม่ฉัน พระเถระผู้ใหญ่ไม่ฉัน แต่พระเถระองค์รองมาห้าพรรษาฉัน อาจารย์ก็นั่งฉันไปยิ้มยิ้มไป อ๋อก่อนก่อนจะถึงเย็นน่ะ กลับจากตรงฉันแล้วเราบอกล้างบาตรเสร็จเพิ่งเก็บบาตรเรียบร้อยแล้ว ก็อธิษฐานนั่นเองว่าที่เรา ทำอย่างนั้น มันผิดวินัยผิดศีลไหม ถ้าผิดก็ตาก็เห็นชัด ถ้าไม่ผิด ก็ให้ผู้ที่ เจตนา ปรับโทษผู้อื่นอย่าร่วมกันเลยทำไปเสียพ้น อธิษฐานเสร็จเข้านั่งไม่ถึงอึดใจมันก็เห็นได้ ปากของทั้งสององค์นั่นว่าปากเน่าน้ำเหลืองไหล เราก็รู้ทันที ถ้าเมื่อหลวงพ่อรู้แล้วก็ไม่พูดอะไรยิ้มยิ้มเท่านั้นเอง พอชมตอนยังไงจึงส่งสั่งให้ ชงกาแฟ เราก็ฉันกันตกลงฉันกันสององค์กาแฟฉันไม่หมด นั่น นี่ นี่เราต้องทดสอบตัวเราเองถ้าเรามันจนปัญญาว่าอันนี้ผิดหรือถูก ถ้ายังต้องถามผู้อื่นอยู่ก็ไม่มีปัญญาให้เข้าใจตรงนี้ การเรียนศีลเรียนวินัยต้องเรียนให้เข้าใจ ให้สามารถวินิจฉัย ศีลได้ถูกต้อง วินิจฉัยไม่เข้าด้วยตนเองต้องประกอบด้วยเหตุผล เจตนาเป็นใหญ่ศีล นี่แหละ อันนี้ผู้ที่ปฏิบัติธรรมอยู่นี่ บางคนเราเรียกว่าวินัยเรารักษาดีแล้วไม่มีบกพร่องศีลรักษาดีแล้วไม่บกพร่อง แต่เรามีความรู้จริงหรือยังเรื่องศีล มีปัญญาวินิจฉัยศีลได้ทุกอย่างไหมทุกข้อไหม นี่ปัญญา นี่เป็นปัญญา อันนี้ ถ้ายังต้องถามผู้อื่นไม่ใช่ปัญญา ที่เขาบอกให้นะมันสัญญา นี่ให้เข้าใจ ทางผู้ปฏิบัติธรรมจึงมีความจำเป็นมาก ในเรื่องวินัยเรื่องศีล ให้รู้ว่า ศีลใน มันทดสอบเรานั้น โดยมากในเรื่องความฝัน มันฝัน เจอเถอะลามกต่างๆแต่มันก็วินิจฉัยได้ทันทีเมื่อเรารู้ศีลจริงนะ ว่ามันเป็นโทษหรือไม่เป็น ไม่เป็นนี่มันเป็นฝัน มันชี้ลงไปโน่น ก็ฝันฝันนั้นไม่ใช่ว่าเจตนา แต่ว่าตื่นแล้วอย่าไปร่วมกันแล้วกัน เมื่อตื่นมีสติแล้ว อย่าไปตื่นอย่าไปร่วมมือก็ เป็นแหละถ้าถ้าร่วมมือ อันที่ที่สั่งไว้ว่าพระที่บวชใหม่ ให้ อ่านวินัยทุกวันก่อนแล้วก็ให้จำได้ สิบเจ็ดข้อ ปาราชิกสี่สังฆาทิเศษสิบสาม ให้จำได้ ท่องให้จำได้ เพราะว่าเป็นครุกาบัติ ครุกาบัติคืออาบัติหนัก ครุแปลว่าหนัก สนธิกันเป็นครุกาบัติกาบัติของอาบัตินั่นเอง คือเป็นอาบัติหนัก ต้องอยู่ปริวาสอยู่กรรมสังฆาทิเศษ ปาราชิกคือขาดจากพระทีเดียว เราต้องรู้ ทางพระ ที่โพร่งๆที่ชอบลองเขียนลงหนังสือพิมพ์นัก ฉันรู้นั่นเห็นนั่นรู้นี่เห็นนี่อะไรต่างๆแล้วยังพ้นไปถึงว่าพระองค์นั้นเป็นอริยะองค์นี้เป็นอริยะอะไรต่ออะไร ไปพูดให้คฤหัสถ์ฟังนั่น ตายกับตายเท่านั้นไม่มีอื่น ตายกับเน่าเหม็นเท่านั้นเอง แล้วนั่นน่ะตัวใจแล้วก็ อวดอุตริมนุสธรรม แต่ ยังหลอกลวงโลกหลอกลวงประชาชน เขา ไม่รู้ ตกลงว่า ตนก็เป็น เปรตเป็นผีที่เดินได้ขอชาวบ้านกินอยู่ตลอดไป สร้างกรรมหนักกันไปอีกตัวไม่เป็นพระไม่เป็นสงฆ์ ขาดจากพระก็ไม่ขาดไม่รู้ว่าขาดจากพระมันไม่ได้ นี่ ต้องระมัดระวัง ในการปฏิบัติจำไม่ได้การหมดกิเลสของเรา ก็ที่เคยบอกไปแล้วว่ามารทั้งห้านั้นมันไม่ยอมให้เราไปง่ายๆเราต้องเรียนรู้ว่ามารของอะไรบ้าง มารของการปฏิบัติธรรม ที่ขัดขวางพระนิพพาน นอกจากนิวรณ์แล้วก็ยังมีมารอื่น ขันธมาร เทวบุตรมารกิเลสมารอภิสังขารมาร มัจจุมารคือความตาย ห้าอย่าง นี่เป็นมาร ที่สกัดกั้นทางเลย เช่นบางคนปฏิบัติดีมาก เรียกว่า สม่ำเสมอเอาจริงเอาจัง ตายเสีย หรือก็มาก็เจ็บหนักเป็นทุพพลภาพเสีย ปฏิบัติไม่ได้ นั่นเป็นอภิสังขารมาร ถ้าตายก็เพราะกรรมเก่าหมดกุศลกรรมที่สร้างมาเป็นวิบาก ของมนุษย์หมด มันปิดทางซะแล้ว ฉะนั้นผู้ที่อยู่ได้ อภิสังขารมารคือคำผ่านได้ ขันธมารนั้นรักษาได้ เทวบุตรมารนั้นแก้ได้ กิเลสมารนั้นละได้ มารสามอย่างเราสามารถ ปฏิบัติต่อสู้ได้ แต่มารอีกสองอย่างนั้นไม่ได้ ในการที่เราจะรู้ว่ามีมารอะไรก็ต่อเมื่อ ปฏิบัติไปและมีประสบการณ์เกิดขึ้น ไม่มีใครรู้ก่อนว่าว่ามารอะไร นิวรณ์ เราก็ต้องเข้าใจให้ดีให้ถูก แล้วอย่าลืมหลักว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้อะไรนั่นแหละ นอกจากทำความเห็นไว้ก่อน ให้ถูกต้อง มีความเห็นไม่เปลี่ยนแปลง ว่าตรัสรู้อริยสัจ แล้วเราก็ต้อง ปฏิบัติอยู่ที่ตัวอริยสัจ ต้องรู้จัก สมุทัย คือตัณหา รู้ให้ชัด รู้ได้ทุกขณะ นั่งอยู่ก็รู้นอนอยู่ก็รู้เดินก็รู้กินก็รู้ นอกจากหลับ ต้องรู้ รู้แล้วก็ละตลอดเวลาเมื่อรู้แล้วละทั้ง การรู้แล้วละตัวละนั่นเป็นถอนให้จิตมันมีปัญญาใจให้จิตมันละ อ่า ที่ว่าพูดเรื่องละละนี่นะ บางคนที่ไม่คุ้นเคยนึกว่าเหมือนทำเล่น ละละบางคนละไม่ดับไม่เห็นมันดับหวัง มันทำยังไม่ จิตยังไม่ถึงจริงถ้าจิตของเรามีสมาธิจริง อะไรเกิดขึ้นละก็ดับทันทีเลย ละทันทีดับทันที ขึ้นใหม่ดับใหม่ละใหม่ ละจนไม่มีอะไรขึ้นมาได้ ไม่ว่าที่กายที่จิต เพราะมันรู้ล่วงหน้าว่าอะไรจะขึ้น จะเจ็บที่กายตรงไหน หรือจิตจะนึกอะไรขึ้นมา มันรู้ก่อน ไป ทำตรงนี้เมื่อจิตของเรา ได้ฝึกอบรมดีแล้วที่ทำ อดชง ปัญญารุ่งโรจน์ขึ้นเพราะปัญญาคู่สติโดยตรง สติอยู่หน้า ธรรมวิจยะนั่นเป็นตัวปัญญา ปัญญาอยู่คู่สติเลย ไม่ใช่ ปัญญาคือความจำได้มากแล้วเรียกว่าปัญญาไม่ใช่ การไป จัดเป็นพวกความรู้ ขั้นต้น เป็นสัญญานะเป็นปัญจะเรียกว่าปัญญาไม่ใช่ปัญญาคือความรู้รู้แล้ว รู้ผิดรู้ถูกรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ปัญญา มันรู้ของมันกันหนึ่งรู้ จนพอเห็นรูปอะไร มันก็รู้ว่านี่เกี่ยวกับอะไร หรือได้ยินเสียง เสียงนั้นเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับธรรมข้อไหน รูปที่เห็นก็เหมือนกันรูปนั้นเกี่ยวกับธรรมข้อไหนธรรมหมวดไหน เห็นเห็นเด็ก เห็นเด็กเจ็ด เป็นตัวทองลอย เมื่อเราเห็นอย่างนั้นก็รู้ก็รู้ว่าธรรมหมวดเจ็ด คือโพชฌงค์ หรือเห็นบันไดเจ็ดขั้น เราก็รู้ บางคนนั้นขาดธรรมวิจยะตรงที่ว่าเช่นว่าเห็นบันได แต่พอถามว่า กี่ขั้นรู้ไหมไม่รู้อันนี้ธรรมวิจยะใช้ไม่ได้ ต้องรู้ ฉะนั้นการเห็นอะไร ดูให้ละเอียด แล้วมันรู้แหละ ตัวรู้นั่นแหละเรียกว่าญาณที่รู้ขึ้นมานั่นแหละเรียกว่าญาณ รู้พอรู้ถูกต้องมันก็ร้องออ ออ ถ้ารู้นั้นไม่ตรงมันเอเอเอไม่ถูกไม่ตรง แล้วทำบางอย่างมันขึ้นให้ดูแต่สองครั้งสามสามครั้งถ้าเรารู้ไม่ตรง พอรู้ตรงมันก็ดับมาขึ้นอีก อันตัวรู้นี้สำคัญ ญาณคือความหยั่งรู้ จบอย่างนี้